จัดไป โอเคครับผมมีเลิกบอกเลยมีเลิกแล้วผมก็ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fortune Ox นะครับผมวัวแห่งโชคลาภนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยครับผมว่าเป็นยังไง นะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะผมมา คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆเอาดูกันคร่าวๆกันไปก่อน นะครับผมวันนี้เรามาทุนที่100 บาทเล่นเบ็ด10 บาท5 บาทกันไปก่อนนะครับผมว่า มากับสูตรด้วยว่าผมว่าจะเป็นยังไงเราดูสูตรกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงครับสูตรผม มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีจอร์ดเอาดีเข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะก็เข้าไปดี50 บาทแล้วคูณ500 500โอเคอยู่โอเคอยู่ ขยับเป็น10เลยแล้วกันทั้งนั้น โดดไป ไม่โดด ไม่โดดแต่ได้อยู่โอเค80
666
20เฮ้ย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 เข้าอีกเหรอ แต่ก็จะต้องเข้าอีกดีครับผมแล้วคูณเข้าไปก็1,000ครับผม ก็1,000ไปเบาๆก่อน1,000ไปเบาๆก่อน1,000ไปแบบเบาๆไปก่อน โอ้โหออกเบาเลยทีนี้เบาแม่งให้เบาเลยทีนี้ ตัวใจหนักมา500 เคจากนั้นแล้วครับผม ทำการเข้าสู่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราหาตัว Y ก่อนนะครับผมหา Y ก่อน หา Y กันก่อนนะครับผม200โอเคหา Y กันก่อน โอ้ Y ไม่ออกเลยวะ มาแล้วผม แล้ว Y มันมาแล้วผมให้กดตรง Y นะครับผมตรงนี้นะครับผม10 ทีตาม step ที่ผมบอกเลยว่ากดยังไงให้มันได้เยอะๆนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงครับผม10 ทีจัดไปครับผม10 ทีจัดไปครับผม มาแล้วครับผมดอกแรก มาแล้วผมดอกแรก2,000โอเค เทอร์โบกันไปเลย เราเปิดเทอร์โบกันไปเลยนะครับผมเราเปิดเทอร์โบกันไปเลยนะครับผม1,000โอเคครับผม ไหลกันต่อครับผมไหลกันต่อไหลกันแบบยาวๆครับผม1,000โอเค
666
bet 50นะนี่ bet 50นะ โอ้โหเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้ก็สวยจัดเดี๋ยวเราผ่านไปไอ้10ทีนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่าเป็นสูงเลยนะ ตอนนี้เราต้องแบบว่าตามน้ำตามเนื้อกันไปก่อนนะผม หากำไรกันก่อน
六六六
หากำไรกันไปก่อนแล้วผม1,500โอเค อีก2ทีอีก2ทีโดดเปล่า ไม่โดดอ้าวโดดว่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ จะประทัดก็ประทัดจะพูก็พูเอาไง โอ้ตัวจ่ายเยอะนะตัวจ่ายเยอะตัวจ่ายเยอะ เสือกได้สักน้อยอีกเสือกได้ของน้อยอีก มาครับผม มาครับผม ทีสุดท้ายจัดไป โอเคครับผมมีเลิกบอกเลยมีเลิกแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ของจริง